ประกาศนะครับผมประกาศนะครับผมจากช่อง BANK BANK นะครับผมตอนนี้ช่อง BANK BANK รับเติม ruby เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม มีทั้งแพ็คขนนะครับแพ็คกบแพ็ค ruby แพ็คเริ่มต้นแล้วก็แพ็ค comeback นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปไปตามนี้เลยพาร์ทก็มีนะครับ ruby ก็รับเติมราคาถูกนะครับผมแล้วก็แพ็คพิเศษนะครับอย่างแพ็คเลือกเกียร์เลียวนาดแพ็คสุ่มเกียร์นะครับผมแพ็คปลุกพลังแพ็คขนวิเศษนะครับผมแล้วก็แพ็คกบ9ดาวหรือแม้กระทั่งแพ็ค Ranger ผมก็รับเติมนะครับผมก็ราคาถูกสะดวกปลอดภัยนะครับตามนี้ได้เลยนะครับใครสนใจทักแชทมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ Facebook ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมสวัสดีไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers อีกแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยตามชื่อคลิปเลยนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวไทเทเนียเอลซ่านะครับติดเงานะครับผมแล้วก็จะมารีวิวให้ดูอีกครั้งด้วยว่าณตอนนี้เอลซ่ายังใช้ดีหรือเปล่านะครับผม มาดู status พื้นฐานของเจ้าเอลซ่าก่อนนะครับผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับแต่ว่าเป็นคลิปที่นานมากเลยแล้วก็ยังไม่มีคลิปที่รีวิวติดเกียร์ skill โดนแน่นอนด้วยนะครับผมก็วันนี้จะมารีวิวให้ดูเลยแล้วกัน สำหรับเจ้าเอลซ่าโดยเจ้าเอลซ่านะครับเกียร์ skill โดนแน่นอนนะครับทำไมเราตำนานถึงหยิบมาใช้กันเดี๋ยวผมบอก ให้ฟังละกันนะครับผมว่าทำไมเราตำนานเอาจริงไม่ต้องเหล่าตำนานก็ได้เพราะว่าตำนานเขาตัว damage เขาติด skill โดนแน่นอนกันหมดทุกคนแต่เอาเป็นว่าในลีกประมาณ Mas 2 Mas 3ของผมเนี่ยส่วนมากเอลซ่าเนี่ยจะติด skill โดนแน่นอนกันนะครับผมเพราะว่า บอกก่อนเลยว่าเอลซ่าเนี่ยเป็นตัวที่ damage หนักมากนะครับผมเพราะว่าค่าพื้นฐานของมันเนี่ยอยู่ที่1.3 ล้านนะครับซึ่งมันไม่ได้น้อยเลยสำหรับเอลซ่าสำหรับสายว่องไว โอเคในเรื่องนั้นค่อยว่ากันเดี๋ยวดู status พื้นฐานก่อนนะครับผมเอลซ่านะครับเป็นสายว่องไวนะครับผม ความเร็วในการโจมตีความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่ที่เร็วหมดเลยนะครับผมค่า status พื้นฐานพลังโจมตีกายภาพอยู่ที่ 1,350,000 พลังชีวิตอยู่ที่ 5,800,000 นะครับผมก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะ จุดยืนนะครับอยู่ที่210อันนี้เป็นจุดอ่อนของมันดังนั้นใส่หลบ skill เยอะๆนะครับผมสำหรับเจ้าเอลซ่าส่วนต้าน skill ใส่เยอะไปก็เท่านั้นเพราะว่าสายว่องไวเป็นตัวที่บางอยู่แล้ว เอาจริงถ้าใส่ต้าน skill ก็ทำให้มันตายยากขึ้นแต่ว่าผมไม่ใส่นะครับผมเพราะว่าผมเน้นลดแร่ด้วยนะครับแล้วก็เน้นหลบ skill ซะมากกว่า ส่วน cooldown skill นะครับผม skill 1นะครับอยู่ที่9วิ skill 2ที่12วินะครับผมก็ ถ้าเป็นร่าง hyper เนี่ยมันจะ cooldown ที่9วิทั้ง2 skill นะครับผม อัตราการแม่นยำทักษะอยู่ที่ 20% ก็แล้วก็เป็นค่าต่ำนะครับผมเพราะว่าค่าสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่30นะครับ ใน Ranger เนี่ยส่วนมากอะ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับค่าแม่นยำ skill จะมา2แบบก็คือ 20% กับ 30% นะครับเหมือนจะสุ่มเหมือนกันไม่ก็ลงที่รอบนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน cooldown นะครับผมเป็นร่าง ultra นะครับ 4.5 วิถ้า hyper ก็ 6.5 วิแร่ที่ 1,670 นะครับผม หรือ skill 1นะครับผมก็คือ Reset Skill แล้วก็เพิ่มอัตราการแม่นยำทักษะแล้วก็เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะอันนี้ดีมาก อันนี้เนี่ยเป็น skill อีกหนึ่ง skill เลยที่ทำให้เอลซ่าเนี่ยติด meta มานานมากนะครับผม Reset Skill อันนี้ดีอยู่แล้วทุกคนรู้กัน แม่นยำ skill อันนี้ก็ดีอยู่แล้วทุกคนรู้กัน แต่ว่าเพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะอันนี้เป็นอันที่ดีมากนะครับผมว่ามันจะทำให้ระยะ skill ของ skill เพื่อนในทีมเนี่ยกว้างขึ้นนะครับทำให้ damage เราเนี่ยมันกระจายได้เยอะขึ้นนะครับผม skill 2นะครับของเอลซ่านะครับยกเลิกทักษะอมตะนะครับลดต้าน skill แล้วก็สร้างความเสียหาย 3,000% ในร่าง Ultra ส่วนร่าง Hyper นะครับจะเปลี่ยนเป็นลดต้านทักษะ 50% แล้วก็สร้างความเสียหาย 3,600% อันนี้ถ้าเป็นร่าง Hyper เนี่ยจะหนัก มากๆนะครับผมจะโคตรมหาหนักเลย แต่ที่ผมใช้ Ultra นะครับผมเพราะว่าเอามาปล่อยตัวเร็วด้วยนะครับผม ความสามารถกลุ่มนะครับเป็นพลังโจมตีนะครับเมื่ออยู่กับ ตัวในกลุ่ม Fairy Tail นะครับผมซึ่งส่วนมากถ้าใช้ก็ต้องเป็นนัตสึซึ่งผมไม่มีนัตสึนะครับผมส่วนความสามารถ Hyper นะครับเป็น เรียกว่าทำให้ต้าน skill ของสายไหวพริบไม่มีผลนะครับผมก็คือเจาะต้านนั่นเองมีโอกาส 20% ที่จะติดนะครับซึ่งที่ผมไม่ใช้เพราะว่า cooldown มันเยอะนะครับผมแล้วก็ ที่จริงผมมีเกียร์ชิ้นอื่นอยู่แต่ว่าที่จะทำให้ลด cooldown มันได้แต่ว่าผมไม่ใช้นะครับเพราะว่าผม เรียกว่าใช้ Ultra ดีกว่านะครับดีกว่ามันใช้ง่ายกว่านะครับผม ส่วน skill นี้นะครับ skill 1เนี่ยกว้างอยู่ที่300จุดนะครับ skill 2กว้างที่350จุดแต่ว่าอย่าไปคิดมากนะครับ350จุดมันก็มีข้ามหลังระดับ2แล้วก็พอได้ buff จาก skill 1บวกระยะ skill 20% เนี่ยมันทำให้ skill นี้กว้างถึง 420% แล้วข้ามหลังด้วยเรียกว่าโดนทุกตัวเลยนะครับผม แต่ไปทดสอบกันดูนะครับผมในด่านนะครับผม ไปทดสอบ damage กันในด่านเลยนะครับผมว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ สัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยมันเป็นรูปยังไงสำหรับคนที่ยังไม่มีเอลซ่านะครับผมแต่ว่าคนหลายๆคนทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับผม เพราะว่าตัวมันออกมานานแล้วนะสำหรับเจ้าไททาเนียเอลซ่าเนี่ย ไป ชึบ รอบอสออกมานะ ไปครับ เดี๋ยว buff หน้าป้อมครับแต่ว่า เจ้า buff หน้าป้อมเนี่ยมันจะโดน nerf ไปนิดนึงแล้วนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันจะ buff หน้าป้อมเลยตอนนี้ก็ buff หางป้อมเลยนะ นี่ครับ damage หนักมากครับ นี่ครับผม หนักมากครับ นี่ แป๊บแป๊บหมดเลยนะแป๊บแป๊บหายเลยนะ โหแรงมากนะ เดี๋ยวไปดูใน PVP เลยละกันนะครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวไปดูใน PVP กันสำหรับเจ้าไททาเนียเอลซ่าเมื่อติดง้าวเข้าไปนะครับมันจะทำให้ damage เนี่ยโดนทุกตัวนะครับผมทำให้ damage เนี่ยมันรุนแรงมากสำหรับเอลซ่านะครับผมเดี๋ยวเจอทีมนี้ละกันนะครับผมบาล็อกไม่ max ก็มาลองดูกันว่าจะสู้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปสังเกตดูนะมันจะเป็นรูปดาบบนหัวนะ เดี๋ยวรอดูเอลซ่าเลยนะ เราดูเอลซ่าง้างนะ โหตายซะก่อนโดนบากีถล่มก็เป็นข้อเสียเหมือนกันนะเพราะว่าพอมีบากีมาเนี่ยมันสามารถแก้ทางเอลซ่าได้นะ รอเอลซ่าง้างดาบครับ รอเอลซ่ากระโดดขึ้น <laughs> โอ้ตายหมดเลยเอลซ่าเราโอ้โหโดนบากีเขาเล่นงานครับ เอลซ่าทิมแล้วนี่ครับติดแล้วครับ skill โดนแน่นอนติดเลยนะกระโดดทิมทีเดียว ทิมอีกทีครับ โอ้แต่ว่า ทีมนู้นนี่ก็ damage หนักมากเลยนะ ทีมนู้น damage หนักมากเลยครับ หนอนแสงเราช่วยเบรกเกมให้อยู่นะ หนอนแสงเราช่วยเบรกเกมฝั่งตรงข้ามอยู่นะ ไม่งั้นแล้วแพ้ได้เลยนะเนี่ย หนอนแสงช่วยเบรกเกมได้ดีมากครับ โหไม่ไหวแล้วต้องแช่ก่อน damage เขาเริ่มรุนแรงแล้ว damage เขาเริ่มเกาะกลุ่มได้แล้วต้องรีบพังทลายกลุ่มเขาก่อน โอ้โห ตีครับจิ้มไป บอกเลยว่าธาตุน้ำไม่ต้องยืนนะไม่ต้องธาตุน้ำนะธาตุอื่นก็ไม่ต้องยืนนะเพราะว่าตัวเอลซ่ามันลดต้าน skill ด้วยทำให้ damage มันหนักครับทำให้ damage ของเพื่อนนี่ตีหนักกว่าเดิมครับ ไปกันต่อครับเดี๋ยวขอดูเกียร์ทีมนี้หน่อยนะรู้สึกว่า โอ้ นี่ไงบากีมีเกียร์ skill โดนแน่นอน ว่าแล้วทำไมมันเตะเราหาย มันเตะเราอดัมกับเอลซ่านอนหายหมดเลย ทีมนี้เหรอ 1 2 3 ตัวแต่ไม่ max คงไม่หนืดมากหรอก2 ตัว max คงไม่หนืดมากหรอก หนอนแสง max อันนี้ผมไม่ได้ มีปัญหาอะไรถ้าเกิดว่าผมสามารถเจาะทะลวงกลุ่มเขาได้มันไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ สำหรับเจ้าหนอนแสงนะผมไม่ได้กลัวอะไรครับ อุ้ยบอส CEO เขาอะ น่าจะเป็นเกียร์ skill โดนแน่นอนนะเนี่ย แต่สังเกตนะมันจะนี่ครับโดนทุกตัวเลยครับ พอฝั่งตรงข้ามโดนเอลซ่าเราทะลวงไปเนี่ย มันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเปราะบางขึ้นนะครับเพราะว่าต้าน skill เขาจะโดนลดลงทำให้เราเนี่ย สามารถสร้างความเสียหายสร้าง damage ใส่เขาได้หนักขึ้นนะครับผม โอ้โหหนอนแสงแล้วก็ OP เหลือเกิน โหดเหลือเกินแบกเหลือเกินหนอนแสงเนี่ย นี่ยังไม่ max นะเนี่ย แต่ก็น่าจะ max ในเดือนนี้แหละครับแต่เจ้าหนอนแสงก็ เรียกว่าเป็นตัวที่ผมปั้น คือเรียกว่าเลือกปั้นโดยไม่ลังเลสำหรับเจ้าหนอนแสงเพราะเป็นตัวที่เก่งมาก ตัวที่เก่งแบบเก่งเวอร์สุดเลยครับเจ้าหนอนแสงถ้าใครที่มีเกียร์ skill โดนแน่นอนแล้วแบบลองใช้มันดูน่าจะติดใจมากๆเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะ แต่กลางเดือนก็น่าจะมีแสงมืดเก่ามาอีกนะครับผมก็รอลุ้นเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับผม ส่วนทีมผมเนี่ยมันไม่มีที่ลงแล้วจริงๆนะ คือมันก็มีจระเข้อยู่แหละแต่ผมไม่เอามาแทนดาวินชีเพราะว่าผมอยากได้ตัวป่วนมาเพิ่มนะครับผมว่าทีมผมเนี่ยตัวป่วนแบบป่วนป่วนแบบป่วนเลยนะมันมีน้อยมากนะครับป่วนแบบป่วนโดยเฉพาะมีแค่หนอนแสงครับก็เลยเอาดาวินชีมาช่วยป่วนอีกตัวหนึ่งนะครับผม เพราะว่า damage ผมเนี่ยมันเยอะแล้วครับผมตัว damage เนี่ยคือตัวป่วนแบบป่วนอย่างเดียวอะครับแบบป่วนแบบโดยเฉพาะเนี่ยมันมีแค่หนอนแสงครับผม มันก็เลยไม่พอครับผมต้องหาเพิ่มครับ ทีมผมตอนนี้มันเป็นทีม damage ครับผมมันต้องมีป่วนมาช่วยด้วยนะครับผม ใครได้สังเกตเอลซ่าหรือเปล่าผมมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้เพราะว่า มัน เยอะเหลือเกิน Ranger เยอะเหลือเกิน ไปดูทีมนี้กันหน่อยรู้สึกว่าเขาเปราะบางแปลกๆนะ อุ้ยแต่เกียร์โหดนะอ๋อแต่เกียร์ช่องกลางเขาก็ไม่มีอะไรมากเหมือนกัน แล้วก็ทีมก่อนหน้านี้ ถือว่าโอเคนะบนลีกมาสเตอร์3ในช่วง เรียกว่ากลางลีก ไม่ใช่ท้ายลีกกลางลีกเนี่ย มันยังไม่ได้อะไรมากนะครับผม สำหรับผมว่ามันยังไม่อุ้ยบาวล็อกว่ะอุ้ยแต่บาวล็อกเจสแสงเหรอ ไม่เอาดีกว่า ไม่เล่นกับมันดีกว่าตัวนี้มันน่ากลัวครับ คนนี้เคยมาตีผมเลยด้วยแต่ว่าผมไม่ตีเขาแล้วกัน ผมไม่ยุ่งกับเขาแล้วกัน โอ้โห ลองดูสักหน่อยแล้วกัน ผมไม่ค่อยอยากยุ่งกับทีมเพิ่มแร่ 1,000 นะ เพราะว่า เวลามันโดนเพิ่มหนักๆขึ้นมาเนี่ยมันพลิกเกมตลอดเลยนะเพิ่มแร่ 1,000 เนี่ย ส่วนดาวินชีที่ใช้เนี่ยเหตุผลหนึ่งก็คือการมันสามารถวิ่งไปชิงตำแหน่งได้ครับดาวินชีเนี่ยผมใส่เกียร์เพิ่มอัตราการเคลื่อนที่มันด้วยท้ายมันเนี่ยเคลื่อนที่ไปยึดตำแหน่งได้เร็วมากนะครับผมเพราะว่าตัวมันไม่ได้ buff หน้าป้อมนะครับทำให้มันเนี่ยยึดตำแหน่งได้เร็ว สังเกตแล้วนะ สังเกตตอนเอลซ่ากระโดดจิ้มนะ นี่ครับหายหมดเลยครับ เป็นตัวที่แรงมากๆครับสำหรับเอลซ่าเนี่ยเป็นตัวที่ damage เนี่ยหวังผลได้ครับผมถึงตัวจะออกมาได้สักพักเลยนะ ถึง Ranger จะออกมาได้สักพักเลยแต่ความเก่งเนี่ยเรียกว่ายัง เก่งมากๆอยู่เลยนะครับผม จ่อไปครับ โอ้โห damage ไม่ธรรมดาเลยครับผม ทีมเราเนี่ย ไปต่อครับ น่าจะชนะได้ไม่ยากครับสำหรับทีมนี้ ไปครับ ไม่ค่อยอยากยุ่งกับบาวล็อกเลยนะบาวล็อกมันเยอะนะเหมือนว่าพอแพ็คบาวล็อกมาเนี่ยคนก็เปิดได้บาวล็อกกันเยอะขึ้นนะผมว่าคนเปิดได้บาวล็อกกันเยอะขึ้นนะ น่าจะออกง่ายนะ น่าจะออกง่ายนะคือแพ็คเนี่ย ผมยังไม่เปิดนะ คืออย่างแพ็คเกียร์เนี่ยผมว่าผมจะเติมกลางเดือนเพราะว่าเติมต้นเดือนเนี่ยผมเกลือตลอดดังนั้นผมเลยเรียกว่าผมลองไปเปิดกลางเดือนดูนะครับผมไม่มีอะไรมากครับไม่มีอะไรมากจริงๆเลย ส่วนแพ็ค Rangers เนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าจะเปิดดีไหมเพราะว่ามันได้กบม่วง2ตัวครับผม ส่วน Rangers เนี่ยคือผมไม่หวังอยู่แล้วว่ามันจะได้บาวล็อกเพราะว่า ไม่เคยได้อะไรจากแพ็ค Rangers เลยครับ บอกว่าแพ็คเนี่ยราคามันค่อนข้างแพงกว่าแพ็คเดิมนะครับแต่ก็ถามว่ามีปัญหาไหมมันไม่มีปัญหาหรอกมีปัญหาที่ว่าผมอยากได้มันหรือเปล่านะครับผม นี่ครับ โอลิเวอร์ครับ พอมีต้านน้ำแข็งเนี่ยมันก็จะวิ่งออกมาได้รัวๆนะเวลาโดนแช่เนี่ย มันก็จะวิ่งออกมาได้นะครับผม นี่ครับผมก็ชนะได้ไม่ยากครับรอบนี้ ก็ อาจจะมองเห็นยากหน่อยนะครับผมสำหรับสัญลักษณ์บนหัวของเอลซ่าเพราะว่ามันโดนหนอนแสงกลบนะครับผมถ้าถอดหนอนแสงเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยนะแต่ว่ามันไม่สามารถถอดได้จริงๆนะครับหนอนแสงเป็นตัวแบกของทีมนะครับผม โอ้เกียร์เขาก็ ถือว่าโอเคมีโดนแน่นอนหลายชิ้นนะครับผม อุ้ย อ๋อทีม B ก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็ถือว่าโอเคไม่มีอะไรมากนะครับผม อุ้ยทีมนี้เกียร์ โหดเกียร์โหดนะเนี่ยผมมาดูอีกทีเนี่ย ก็นะครับผมคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับผมเพราะว่า เจ้าเอลซ่าเนี่ยจะมาเล่นให้ดูว่า มันยังโอเคไหมในตอนนี้มันต่างจากเดิมไหมถ้าถามว่าต่างจากเดิมไหมนะครับผมก็ต้องบอกว่าต่างจากเดิมเพราะว่า ผมลองเล่นโดยไม่ใส่เกียร์ skill โดนแน่นอนเนี่ยแล้วก็ความแม่นมันเนี่ยลดลงไปเยอะพอตัวเลยนะครับผมแต่ว่าพอใส่เกียร์ skill โดนแน่นอนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมันก็โดนทุกตัวอยู่ดีส่วนความบอบบางแน่นอนครับผมลดลงไปเยอะมากตัวมันบางขึ้นเยอะมากตัวนี้แทบจะบางไปแล้วแต่ว่า ถ้าเราใส่หลบ skill เยอะๆเนี่ยมันก็ยังโอเคอยู่ถ้ามันไม่โดนเกียร์ skill โดนแน่นอนถล่มยับยับเนี่ยมันก็ยังเป็นตัวที่ยืนไหวอยู่นะครับผมก็คลิปวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากส่วนใครสนใจเติมแพ็คเกียร์แพ็ครูบี้แพ็คต่างๆนะครับผมก็มาเติมได้นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ